อันยองยองครับเพื่อนๆกับพบกับแอดก้องกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มากันที่เซิร์ฟเกาหลีนะเพลินว่าเมื่อวานเนี่ยผมดันดวงดีนะครับแหม เปิดได้ปลาทองมาอีกตัวนะครับก็สี่สิบพอดีเลยนะฮะพอมาสี่สิบเนี่ยก็ค่อนข้างจะ เก่งขึ้นพอสมควรนะผมก็ไต่ arena ขึ้นมาได้โอเคเหมือนกันนะขึ้นมาประมาณเนี้ย สี่พันหกร้อย กว่าๆจะ สี่พันเจ็ดร้อย ละก็เลยว่าจะมาทำคลิป arena ทีมถึกให้ดูนะครับว่าระดับแบบบนๆนะครับของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยเขาใช้อะไรยังไงกันบ้างนะครับก็สัตว์เลี้ยงผมใช้เป็นลูนะเพราะว่ามันลด damage ฝั่งตรงข้ามได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม defense ที่ สองเปอร์เซ็นต์ จริงๆถ้าเป็นหกดาวจะดีกว่านี้นะครับเพราะว่ามันเพิ่ม defense สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลด damage ฝั่งตรงข้ามถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคืออันนี้ผมเสียเปรียบนิดนึงเพราะว่าสัตว์เลี้ยงไม่สุดนะ ปลาทองนะครับก็แน่นอนนะเป็นตัวที่ผมอัพกรอบบวกสิบไปแล้วนะครับ แล้วก็ Jave นะครับจะเป็นตัวทำ damage หลักของเรา นะฮะสำหรับทีมถึก เอริสเนี่ยผมใส่มาการสถานะนะรูดี้ก็ buff ถึกนะครับแล้วก็ไอรีนเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยป่วนแล้วก็ช่วยเอ่อ Jave นะครับ เอ่อเก็บคู่ต่อสู้ตอนใน late game ก็คือตอนช่วงท้ายๆเกมนะฮะก็คือเลยซ่อนไว้ตำแหน่งห้าน่าจะดีที่สุดนะโอเคปาเราไปลองกันเลยดีกว่านะครับว่า มัน เป็นยังไงนะครับผมบอกเลยว่าทีม speed นี่ damage เขาก็ถล่มทลายเหมือนกันนะ คือเดือดมากจริงๆ
고요한 하늘.
เอาละครับรอบนี้เราเจอทีมถึกนะฮะ เอาละครับปลาทองเราชอบนะครับกระโดดตีปลาทองเยอะครับโอ้โหอย่างนี้เราชอบมากสับไปเลยครับสับรัวๆครับแล้วก็สะท้อนไปครับสองพันปึ้ง และ Jave ครับ ชาเก็ตใช่ไหมอืม โอ้โหเขาโอเมกุติปี้นะฮะเอาถึงสับเราเข้าไปอีกครับเราชอบนะฮะไม่เป็นไรครับปลาทองเราซาดิสอยู่แล้วสายมาโซ ชอบโดนตีแล้วมีความฟินอ้าวแล้วไม่ตีปลาทองล่ะไม่เป็นไรครับ big damage อย่าไปเข้าปลาทองเลยนะฮะเจ็บนะฮะ ยิ่งเขามีเอสแบบนี้ไม่ควรแต่ว่าเอลิสเขาไม่ดีเลย เอ้ยเด้งไปดิสองพันนะฮะ เอาละครับเราต้องลดเกตเอาเวกเขานะฮะปลาทองทำดีครับทำดีเพราะไม่งั้นเอลิสเนี่ยมัน buff อยู่เนี่ย skill wake มันพอมันนะครับมันจะ ทำให้เราโดนตีแรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็ลดบล็อกเราด้วย เอาละครับเร่งเธอสี่ turn นะฮะ skill ของพี่ปลาทองของเรา จัดไปครับปามปามปามครับส่งพิคิดกลับบ้านพอดี แม่ลินหอกสวรรค์มาครับแต่ทีมถึก damage ยังไม่เท่าไหร่ครับเราปลาทองเรายังแข็งแกร่ง เอ้ยตบกลับไปยังไม่ตายปลาทองสองเลือดหรือหนึ่งครับยิงใครเข้าไปฮะลูดี้กับเอสนั่นเองแจ่มมากแต่จะโดนไอรินใช้นกฟินิกซ์หรือเปล่ามาแน่นอนครับจุดๆเจ็บอันนี้น่าจะเจ็บอยู่ โอ้โห โอ้โหสะท้อนกลับเหมือนกันสองพัน และพี่เจฟกระโดดไปทีนี้อือ ลูดี้ต้องรีบยกโลกกันเลยทีเดียวแต่จะทันหรือเปล่า เอาล่ะเจฟเผามาเลยลูกอันนี้นะบททีมแน่นอนโอ้โห เกือบตายคาโลกแล้วไม่น่าลูดี้ โอ้โหอย่าจิ้มปลาทองปลาทองชอบ ยกไปยกกลับไปกลมอื้อ มีฮิวอยู่ทุบสามครั้งก็ถอถอนสองพันโอ้โหแจ่ม คือปลาทองเนี่ยพอมันสี่สิบแล้วนะท่านผู้ชมมันเก่งมากเลยนะ จากก่อนหน้านี้มันแบบเหมือนกับเลือดน้อยเกินไป defense น้อยไปหน่อยนะครับพอยัดของบวกศพบวกสิบเนี่ย มันแรงโคตร คือเอ้ยไม่ใช่มันแรงโคตรมันอึดโคตรนะครับมันยืนแบบ ยืนเป็นเสาหลักให้กับบ้านเมืองได้อย่างดีงามนะฮะคือผมชอบมากเลยจริงๆเอาละอันนี้ครับจะตายหรือเปล่าต้องมาดูกันครับเพราะอันนี้นี่สุดพลัง damage ของจริงก็คือคุณแม่ที่ยืนข้างหลังนั่นแหละนะฮะ โอ้โหแล้วมันกระโดดไปสับไอรีนตัวแรกครับเด้งอย่างนี้ก็หนึ่งชีวิตเลยครับโอ้ยเกือบโอ้โหยังดีแม่ยังอึดอยู่ ยกโลก่อนเลย <laughs> รูดี้บอกเดี๋ยวเพื่อนตายโอ้โหเอสเขาคึกมากนะฮะจุดนี้ เอ้ยเราก็สะท้อนไป สองพัน ครับ และลดเกรดเอเวกันซะหน่อย อันนี้ดีนะครับถลุงไวชิลด้วยแล้วกดเกรดเอเวไว้โดนสะท้อนอย่างนี้ก็ดีครับชอบ แต่อันเนี้ยน่ะไม่ชอบครับเพราะแรงมาก ผมว่าทอผมไหวหรือเปล่า โอ้โหยังได้อยู่ยังได้อยู่ครับ ยังไม่ถึงครึ่งหลอดยังได้อยู่เจ็บอ้นกลับไปเลยลูกอืม โอเค skill นี้ไม่แรงเท่าไหร่นะฮะท่านผู้ชม เอ้ยฮิวฮิวไม่ค่อยขึ้นนะแต่ว่า คือเอสเนี่ยมันจะลดฮิวฝั่งตรงข้าม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่งั้นปลาทองปกติเลือดเด้งเนี่ยจะเลือดเต็มเลยนะ อันนี้คือที่ผมไม่ชอบมากที่สุดคือมันสลับแผนผม แล้วปลาทองมันไปยืนหลังนี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มันจะไม่ค่อยอึดไงเดี๋ยวโดนไอรีนปาหอกอีกทีนี่อาจจะหน้าสั่นได้ อือ หุยแหมใช้เร่งเธอเร็วไปแทโอมันเลยเพิ่งลุกขึ้นมา เขาสับใครครับโอ้เจฟตูเด้งเด้งพีดีกูด้วย เร่งเธอไปอู้หูดันไม่โดนป่าแทโอ แต่ไอแฟนหมดแล้วครับ อันนี้โอเคอยู่ เอ้ยเด้งไปอีกไอแฟนเรียบร้อย พี่ดีไหวไหม เอาละครับกดเก็ตเอาไว้ต่อนะฮะ ปลาทองจัดเข้าไปอือฟาดเข้าไปครับล้มกันทั่วหน้าโอ้โหแต่มีตายเกิดกันหมดเลยเว้ย ปลาทองปลาทองยังไหวอยู่ รูดี้บอกกูยกโลกก่อนแล้วกูจะตายกูจะตาย เขาช็อตเรา เอ้ยจังจะมาอืม เดบโบดาเหลือปาเทโอแล้วจะทำอะไรได้ล่ะ damage ไม่มีแล้วลูกเอ้ยพี่ Jave ก็ถลุงรัวๆนะฮะ ทำอะไรกันไม่ได้ทั้งคน แล้วรูดี้นายจะยืนเออไม่ต้องยืนนานนะฮะรูดี้บอก ขอมาจัดให้ แน่ทำคลิปไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าไงไม่เจือนนะครับเปิดมาสองเกมได้ชนะนะฮะอย่างที่บอกไปครับเวลาเราเปิดมาเนี่ยสองเกมชนะเนี่ยที่เหลือนี่โอเคแล้วครับ แพ้ก็โอเค แต่ arena มันมันจริงนะครับของเกาหลีนี่จะคุณจะได้เจอเซเว่นไนท์จักรพรรดิแล้วก็แบบ ตัวละครที่คุณชอบอะนะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าตัวธรรมดาเนี่ยเหลือน้อยนะอันนี้คือข้อเสียนิดนึงคือตัวธรรมดาอยู่ได้น้อยจริง
살고 싶다면
แต่ก็ต้องยอมรับนะว่า
늦었어.
พวก Seven Knights เนี่ย เป็นเกม Seven Knights จริงๆในเกาหลีนะฮะต่างกับเซิร์ฟเวอร์บ้านเราที่ <laughs> ต้องเรียกว่า Hidden Master Game หรือเปล่า เอลิผม ยังโอเค คุณแม่ผมเป็นยังไงบ้าง โอเคครับสองเลือดเหลือหนึ่งไปสองใครแล้วเนี่ย ดีเลยเวเนซ่ากับใครวะนะ โอ้โหเลือดเทียมก็หายหมดโคตรแจ่ม อันนี้เนี่ย Platton ผมจะตายหรือเปล่าประเด็น โหตายว่ะไปยืนหลังเราไม่อึดท่านผู้ชม รูดี้ก็ตาย <laughs> เอออย่างนี้สวยแล้ว เนี่ยผมเกลียดเอลิสสลับแผนก่อนมากเลยอะคือแบบพอมาสลับแผนก่อนปุ๊บคือ Platton ไปยืนหลังจบเลยนะ อือ ดูเลือดหน่อยนะฮะ Jave บอกขอเต็มถัง
준비됐지?
โอ้แฝดเขาไม่แรงเท่าไหร่และโอ้โหเอลิสผมหลบเก่งมากเลยวันนี้ เอลิสน่าจะเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยแล้วฮะ
한숨에 없애버려! 놀이는 여기까지.
ไอรีนเราขอขอเร่ง turn ได้โปรด
한심하 기는
เอา stun เหรอ
잊지 못 할 벌 칙을 선사해.
โหแล้ว stun โดนใครบ้างนั่นอะ ไม่โดนใครเลยหรือเปล่า ไม่โดนเลยชิปเป่งแล้ว ช่วยด้วยแม่แม่นกมา โอ้โหโอ้โห อืม ไอรีนอีกสองชีวิตผมจะทำอย่างไร Jave ต้องดูดเลือดจากอันนี้แหละนะ ไม่น่าไหววะท่านผู้ชม อันเดสยังเหลือครบเลยอะไอแฝดมาเต็มแม่ยังเลือดเต็มนะครับน่าจะ <laughs> ซีแง่แก่แล้วเกมนี้ อุ้ยแรงแรงแรงเจ็บเจ็บเหลือเกิน นั่นไงของนรกมาแล้วครับ <laughs> เฮ้อ อีกสองชีวิต อีกสองชีวิตจะไหวไหม เจฟ
어디 한번 막 아봐.
เจฟ เจฟมีอีกสองชีวิต อือ ตายหรือเปล่าถ้าไม่ตายได้ดูดเลือดนี่ก็ได้อยู่นะโอ้โหยังไม่ตายท่านผู้ชม โดนซ้ำโอ้โหตายชิบหายเหลือชีวิตเดียวแล้ว อือ
가자고. 준비됐지?
ถ้าเราเก็บไอรีนได้ก็ได้ลุ้นอยู่ อือ เต็มหลอด แล้วเหลืออีกสองตัวนี้ที่เป็นอมตะอีกสี่ turn ผมจะทำอย่างไรวะเนี่ย <laughs> ผมต้องตีกับมันอีกนานแค่ไหน ป่ามันต้องเล่น turn ผมผมผมไม่มีอะไรให้เร่งแล้ว อย่าทำผมเลย อย่าทำน้องมังกรเลยอย่าเคาน์เตอร์เยอะด้วย Jave ไม่ต้องออกตีเยอะได้โปรดกูขอร้อง
어디 한번 막아봐.
ตลอดยี่สิบวิครับว่า Jave จะดูดเลือดทันไหมนะฮะ เอาละฮะถ้า Jave ผมดูดเลือดได้หน่อยนึงก็น่าจะพอไหวดูจากปลาแทโอนี่แหละ ดูจากไอเด็กแฝดไม่ได้นะฮะแต่ดูจากปลาได้เออดูดมาสี่พันโอ้โหเต็มถังครับได้อยู่ครับได้อยู่ เอาไอ้ป๋าป๋าจะหมดลมแล้วได้ข่าวป๋าจะหมดลมแล้วป๋าจะหมดแล้วใช่ไหมอีก turn เดียว โอ้ยทำไมกูต้องมารอ <laughs> อะไรแบบนี้แต่ชนะใช่ไหม Jave แข็งใจไว้โอ้โหโคตรอึดบอกเลย Jave บอกกูเอาเวกมากูเก่งแล้วนะเว้ยเออเหลือไอ้แฝดเหลือเธอสุดท้ายแล้วมึงมึงไม่รอดแน่นอนมึงไม่รอดแน่นอน
어디 한번 막아봐.
Jave Jave อีกหน่อยนึง Jave <laughs> อีกหน่อยเดียว มันจะหมดแล้ว turn สุดท้ายสี่ turn โอ้โหโคตรนาน กินเวลาห้านาที เมื่อไหร่การต่อสู้นี้จะจบลง น่าจะจบแล้วใช่ไหม มึงหมดแล้วเรียบร้อยโดนสะท้อนโอ้ย โอ้โห Jave สามชีวิต โคตรดีงามพระรามแปด
고요한 승리의 등불을 지피겠습니다.
ไอเกมเมื่อกี้บอกนั่งลุ้นกันไปนะฮะ เจอทีมถึกแล้วครับท่านผู้ชม ไอหลีก็ออกก่อนเลย โอ้โหออกมาออกกลับไม่โกงครับ ปาหอกกันรัวๆปึ้งเข้าไปช็อตไม่ช็อตไม่ช็อตมี spike นี่หว่าลืม นี่เนี่ยขอจิ้มทีนึงพี่คิด ปะทองขอส่องหน่อยส่องส่องเลือดมัน ยกมายกกลับไม่โกงจริงว่ะ อุ้ยเจ็บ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  เออเล่น turn ก่อนแจ่มมาก โอ้แต่มันนี่แน่สองพันไปดิ เร่งมาเร่งกลับครับโอ้โหเกาะรูดี้นี่หมดแล้วไงโอ้โหแต่พี่คิดเขาอึดว่ะ
불멸의 의지를 이어나가겠다.
สองมันสองมันแจ่มมาก เออนี่แหละแม่ไอรีนกับรูดี้ก่อน โอ้โหอันนี้โรทิวอ่ะ นี่แน่ครบสามสะท้อนไปสิ
한심하기
และทุบฟิงค์นาเบตครับ
잊지 못할 고통을
แม่ทุบมันแม่เอลิสทุบทุบทะลุทุบทุบ ไม่เข้าไม่เข้าบอกเลย damage ไม่มีหรอกสไปร์ สลับแผนอีกอื้อ
이미 늦 었.
ลากมันลากลากมังกรลากอื้อ เออเอาเจ๊มาเบ่งขี้อยู่ข้างหน้านี่แหละ เอาโอ้โหโอ้โห หน้าสั่น ตะกี้หน้าสั่น โอ้ดูดิยังไม่ตายใช่ไหมยกโลกทันหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหทันทันทันครับท่านผู้ชมยังยกได้อยู่ ได้อีกไฟล์หนึ่งโอ้โหมันก็ยกเหมือนกันว่ะ เอ้ยแต่ปะทองบอกว่ามีเร่งเธอสี่ turn คิดลาก่อย ไม่ได้ฮิวแล้วน้อง นี่แน่ โอ้ไอรินอีกชีวิตหนึ่ง อันนี้ตายวะท่านผู้ชมโอ้โหโอ้โหปะทองปะทองยังแข็งแกร่ง และสองเลือดเหลือหนึ่งอีก ดูดมาใช่ไหมเราขอเสกเหลือหนึ่ง อือ โอ้โหโคตรอะไรเยอะแยะวะเนี่ย โอ้ยแม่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 ใจเย็น นั่นแหละเก็บมันครับท่านผู้ชม Jave น่าจะอีกชีวิตหนึ่ง โอ้ Jave อีกสองชีวิตหรือชีวิตเดียวไม่รู้เหมือนกัน แต่แม่เราเหลืออีกชีวิตหนึ่ง Jave เราเหลือชีวิตสุดท้ายแล้วใช่ไหม นี่แน่โอ้โหโดนสะท้อนหรือเปล่าโอ้โหดูดเลือดได้อยู่ครับ อ้าวแล้วเว้ยพี่ Jave last man standing อีกแล้ว <laughs> อ้าวโดนสะท้อนเรียบร้อยเหลือสไปร์แล้วมึงจะเลิกกูหน่อยเออหนึ่งหนึ่ง มาคู่จิ้นในตำนานน้ำแข็งกับไฟ นี่แน่ ท่านพี่ ท่านพี่ร่วมสาบาน อุ้ยเย็น เย็นเย็น หนึ่งหนึ่งครับท่านผู้ชม เออสะท้อนไปตายหรือเปล่าอุ้ยมีชุบอีก กระทืบมัน เลสกระทืบมันอีก เอาแล้วท่านผู้ชมเออโอ้โหนิดเดียว โคตร strong
수호신의 뜻은 내가 지켜나갈 거야.
โอ้เจฟอเวกนี่โคตรแข็งแกร่งสมแล้วที่เป็นเซเว่นไนท์ตัวแรกของผมนะ
재밌는 거라면 뭐든지.
เอออยากรู้เหมือนกันนะว่า Seven Knights ของของของเพื่อนๆเนี่ยตัวแรกเนี่ยคือตัวอะไรนะเพราะว่ามันจะผูกพันมากเลยนะเออถ้าคุณแบบเริ่มเล่น ไอ ดี ตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยอุ้ยแฟนหลังหนึ่งว่ะท่านผู้ชมสับแรงมากจริงแบบผูกพันมากอ่ะแบบเจฟอเวกมานี่ผมตื่นเต้นจริงๆนะเอ้าแล้วช็อตโอ้ปะทองตูแล้วแบบมี buff elite อยู่อ่ะโอกาสลดช็อตติดน้อยลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังติดซวยอะไรเบอร์นี้โหฮิวไม่ขึ้นเลยไงนั่นไงโอ้โหฝั่งตรงข้ามมันไม่มีเอสด้วยนะถ้าเกิดไม่ติดช็อตนี่ยาวอ่ะผมบอกเลยดวงคนจะแพ้ว่ะท่านผู้ชมเจฟหนึ่งชีวิตไปแล้วครับเออสะท้อนอีกทีนึงอย่างน้อยปลาทองก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเอ้าเวเนซ่ามีแหวนเหลือหนึ่งโอ้สตองจริงโอ้โอ้โอ้ปลาทองกูไม่ไหวแล้วเออป่าแถว
시간의 바다 속에서
เพิ่ม cooldown อีกท่านผู้ชมโอ้แรงมากอ่ะโดนโดนต่อรัวๆครับ
뜨거운 폭풍.
เออเจ็บโอ้โหเวเนซ่ามันกลายร่างแล้วชิบหายแล้วท่านผู้ชม
무한한 시간의 순환을 보아라.
ผมมีแหวนเลือดเหลือหนึ่งอ่ะโหโคตรโกงคือแหวนเลือดเหลือหนึ่งของแบบเขาเรียกว่าไงของเวเนซ่านี่เจ๋งจริงนะเป็นแหวนที่ควรหามาใส่กับเลือดเทียมเนี่ยโอ้โหช็อตช็อตอีกเจฟเจฟไม่เจฟหมดแล้วไม่อึดแล้วครับอันนี้คือสาย damage ของจริงนะท่านผู้ชมโอ้โหโคตรรุนแรงเฮือแม่ไม่แต่ไม่เป็นไรครับเราชนะแรกๆไปเยอะแล้วนะครับ <laughs> ก็ต้องแพ้บ้างนะไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเก่งเกินนะครับเดี๋ยวจะถึง สี่พันเก้าร้อย เร็วไปหน่อยโอ้ยแม่หลังหนึ่งอีกแล้วโอ้โหแหวนขีดลอยอีกแล้วกูโอ้ยโอ้ยโอ้ยฮิวไม่ขึ้นอีกแฟนเคาน์เตอร์ทีนี่หน้าหัน
시공의 벽
สองไปครับได้ใครมาเอ่ย
문을 열어라.
เอสกับแฟนนั่นเอง โอ้อยากได้แม่ไอรีนมากเลยอะ ไปหลบอยู่นู่นนั่นไงกูตายแล้ว ดูนะหอกเทพเจ้าจริงๆ <laughs> ดูดูดี้ข้างหลังผมดิ <laughs> นั่นคือรูดี้ห้าสิบของของเกือบเต็ม ไอรีนไม่ปาหอกทีเดียวหายไปเลย สงสัยต้องรออเวก
시간의 바다 속에서 사라져라. 어디 한번 막아봐.
หมดแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้เจ๊บอกไม่ไหวนะเยอะไป
단숨에 없애버려! 놀이는 여기까지.
คือ
승리의 등불을 지피겠습니다.
เนี่ยแหละครับทีมนี้จะเป็นทีมที่ฮิตมากนะเป็นเขาเรียกว่าไงทีมที่ผมคิดว่าฮิตสุดตอนนี้สำหรับทีม speed เลยนะครับในช่วงแบบ
어디
สี่พันสามร้อย ขึ้นมาถึง สี่พันหกร้อย นะ เพราะว่าไอรีนหลังหนึ่งเนี่ยมันเป็นตัว damage ซึ่งหนึ่งคือแรงมากนะครับ skill ปาของไอรีนเนี่ย critical ร้อยเปอร์เซ็นต์และทะลุ defense ด้วยเนี่ยไอ skill เนี้ยนะครับ ดู damage ได้เลย คือถ้ารูดี้ไม่ได้กางโล่คือตายไปแล้วอะ <laughs> นี่ขนาดกางโล่ยังเกือบตายอะ
시공의 벽 문을 열어라.
โอเค
시간의 바다 속에서 사라져라.
เออนั่นแหละป๋าป๋าเออป๋าตีไปท้องเยอะ
여신께
แจ่มเลยอย่างนี้แจ่มเลยแจ่มมากแล้วป๋าก็ลงนรกไปเลยนะ ลาก่อยป๋าเออ โอ้โหลูกศิษย์ยังมีแหวนชุบ นั่นโอ้โหตายพร้อมกัน เออเหลือแม่ไอรีน กับน้องเวเนซ่าอีกหนึ่งชีวิต โอ้โหแดดหอกหอกสวรรค์อือหือหมดทีมกูยังดีแม่ไอรีนยังได้อยู่โอ้โห Jave ลุกขึ้นมาสะท้อนดีมากลูกและปากลับไม่โกง แม่ยังมีอีกชีวิตรู้ลุกขึ้นมา come on man เอานกฟินิกไป เจฟผมเลือดเยอะกว่าอยู่แล้วนะ แม่ไอรีนเรียบร้อยครับ ไอรีนส่วนใหญ่ก็ใส่สองบล็อกกันนะ Jave นี่สองเลือดโหดกว่าแน่นอน นะ จบลงไปนะครับ ชนะไปห้าแพ้ไปสองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ละ เรียกได้ว่าทีมนี้นี่ผมอาจจะได้ลุ้น สี่พันเก้าร้อย นะ อาจจะไปถึงก็ได้นะ เป็นครั้งแรกของผมนะ ตั้งแต่เล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีมา <laughs> โอเคครับ ก็เป็นการเอาปลาทอง สี่สิบ นะครับ กับ Jave นะครับ ที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เพิ่ง awake มา มา combo คู่กันนะคราวที่แล้วผมเอา Jave มาโชว์กับทีมถึกอีกทีมนึงนะ คราวนี้เอาปลาทองมาเล่นด้วยนะครับ ก็สังเกตได้ว่า
우리 세계의
คือ Platton เนี่ยเป็น ตัว rare ซึ่ง เป็นตัวแรกๆนะ ที่เป็นตัวสายถึกนะครับ หลังจากลิงเนี่ยที่เป็นตัวสายถึกแล้วเนี่ยไม่มีตัวสายถึกอีกเลยนะครับ ในตัวจักรพรรดิหรือว่าตัว rare หลังจากนั้นนะครับเอ่ออดีตจักรพรรดิเป็นตัวสาย speed หมดเลยมั้ง มีคาม่าตัวหนึ่งเออใช่เออมีมีคาม่าเลยนะคาม่าคือตัวสุดท้ายนะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็ที่เหลือเนี่ยไม่มีละจะเป็น speed เน้น damage หมดเลยนะครับ จนมาปลาทองนี่แหละที่
우리 세계의 부 활을 도 와줘 서.
ค่อนข้างจะเป็นสายทนทานนะครับ เพราะว่าของรักเนี่ยบวกพลังป้องกันถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็มีลด damage ที่กระทำต่อตัวเองเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่สามารถทะลุ buff ได้ด้วยนะครับ อันนี้คือ buff ที่ผมคิดว่ามันเหมือนกับ buff เดียวกับ Jave ก็คือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ถ้าการสะท้อนก็คือแค่ลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ของปลาทองนี่คือลด หกสิบ นะครับ แบบเดียวกับ Jave แต่ไม่ได้สะท้อน แต่มันดีกว่าคือโดนตีครบสามครั้งมันสะท้อน สองพัน ทั้งทีมเลย แจ่มมากๆ เป็นตัวที่เอามายืนเฉยๆก็มีประโยชน์แล้ว <laughs> ผมชอบมากนะอะไรแบบนี้เนี่ย แฟนคลับทีมถึกอยู่แล้ว โอเค คิดว่าคลิปนี้ก็น่าจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ถามเข้ามานะครับสำหรับเทคนิคต่างๆนะครับ เช่นแบบเออการตีของบวกส่งบวกสิบของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ แล้วก็เรื่อง quest นะครับ เช่นพวก quest รายวัน quest รายสัปดาห์เนี่ย
아직 달 성해야 할 업적 들이 많다네.
เอ่อถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะมาแปลไว้ให้ครบครบๆแล้วกัน ยังไงติดตามในเพจไว้นะครับสำหรับวันนี้ไงแอดก็ขอลาไปก่อน หวังว่าจะได้รับความสนุกกันชอบอย่าลืม like subscribe ติดตามกันไปด้วยล่ะ บ๊ายบาย